ผมก็ทานข้าวเสร็จแล้วโอ๊ยติดปะ ผมเดินไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ พิพิธภัณฑ์นะครับเป็นพิพิธภัณฑ์การเกษตร ตรงนี้วิ่งละ ตรงนี้วิ่งละ ไปไหนกันวะ กลุ่มนั้น ขออนุญาตฉี่แป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ก็ฉี่เสร็จละ
ไปไหนมา
ไปฉี่
แล้วไปต่อยเพื่อนทำไมเนี่ย
ผู้หญิงโคตรกวนตีเลยทุกคน โอ้เพื่อนไปไหนกันหมดเนี่ย เพื่อนหายไปไหนกันหมดเนี่ย นี่นะ เฮ้ย นั่นไงผมเจอเพื่อนผมแล้วไป เฮ้ย
ไม่ใช่มีคนไอ้แบงค์เข้าห้องเรา มึงต้องเอาปากเออ
เสียว
ไม่มีอะไรเลย ไอ้น่ะตังแกไม่
คาเฟ่
ไปเฮียอะไรวะ
เว
อยู่ไหนอ่ะ ตามกูมา
ครับบนครับ ทักทาย อัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่
เป็นไงบ้างช่วงนี้
เออปกติดี ไปดู
คนรักกัน
ไปถ่ายรูปกันนะ อุ้ยเสียว
เดินเล่นอยู่ตรงนี้
เสียวโทรศัพท์ตกนี่แหละ
เออก็เก็บโทรศัพท์ เลย ตกลงไป
จับไว้ให้แน่น
เป็นเพื่อนดินแทน
ว้าว
โทรศัพท์ตกน้ำก็หยิบไปเก็บได้
ฮะ
ถ้าปีนขึ้นมายากเลย ไม่ต้องจับหรอก เสียวไอ้เหี้ยเสียวมาก
เสียวตก โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เสียวเลย
เหมือนทางรถไฟสายมรณะจังหวัดกาญจนบุรี
เราทำตกลงไปแล้วน้ำก็ลงมาเก็บก็ได้
เนี่ยบันไดทางลง
ง่ายๆ easy ไม่บอกแล้วตรงนี้
เที่ยวธรรมชาติ
แต่ถ้ามันตกลงเนี้ยช่วยอะไรไม่ได้แล้ว
หอยทากเต็มเลยเนี่ย
ตามตามกูมา
มิ่งไปไหนวะ เฮ้ยของเล่น ผมไม่อยากซื้อของเล่นเพราะว่าผมบ้านผมมีเยอะ
ตามมา ไปถอย เราไปทางนั้นก่อนดีกว่า
นี่ขวางทาง
เราจะเอาเพื่อนมาทิ้งสวยกันนะ
โอ้ยโอ้ยเกือบตกเกือบตก
เดี๋ยวฝากเขาที่สุดหลังห้อง เห็นใบบัวตรงนั้นไหม
สวย ฮะ มัน
อันนี้อาจจะเป็นอันนี้อาจจะเป็น อาจจะเป็นคลองมาก่อนตรงเนี้ย แล้วมันก็แห้งไปหรือว่าไม่ก็ซึมลงไม่ก็ซึมลงดิน
ใช่ แห้งแล้วมันก็ตาย นี่นักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะอัจฉริยะของแท้นะครับ แต่อยู่คนละห้อง แต่เป็นเพื่อนกันตั้งแต่ป สาม ฮะ เราลงไปด้วยไหม เราจะลงไปดีไหม
ดินดินมันดินมันเปียกเดี๋ยวเราซุดตัวลงไป คล้ายๆกับทรายดูดอาจจะเป็นดินดูดก็ได้
ดึงดูด
เฮ้ยเขาลงไปด้วยอ่ะ เคยมีน้ำมาก่อนเดี๋ยวถ้าเราไปถ่ายข้างล่างกันไหม
แต่ตามจริงแต่ก่อนมันเป็นน้ำนะตรงเนี้ย
มันแห้งไงตรงนี้มันแรง เออ ตรงนี้
เนี่ย
ตรงนี้มัน
อาจจะเกิดจากหน้าแล้งก็ได้นะ
เออช่วงนี้มันร้อนมากโอ๊ย
เขาเลยทำฝนหลวง
ติดกระถางต้นไม้นั้นไหม
เออ
นั่นหลักฐานที่มีเคยมีน้ำมาก่อนดินเปียกๆดินเปียกๆใบบัวแห้ง
เคยมีน้ำมาก่อน พวกนี้เรารู้อยู่แล้วเพราะว่า
แล้วก็แล้วก็เรือ
นั่นไงน้ำ
อืมแล้วยังไม่แห้ง
เราไปลงไปถ่ายข้างล่างกัน
อย่าลงดีกว่าอย่าให้จะทำเองมันถูกแล้วอ่ะ
ใช่
ถ่ายตรงนี้
ยังไม่เจอเพื่อนเลย เจอแค่คนเดียว
ถ่ายตรงนี้ไหม
ใบไผ่ ฮะ
ถ่ายตรงนี้ไหม
ได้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 
นี่เป็นเนี้ย
แต่ไม่กล้าลงตรงนี้กลัวแมงสาบ
ฉันไม่อยากลงเหมือนกันตรงนี้มันตรงนี้มันไม่ใช่ตรงที่ ให้จะให้คนลงนะ
ไม่เอาไม่จะจับ
ที่อันตราย
เออมันมันมันมองว่ามันเป็นตรง
ไม่ของปี
สำหรับปั่นน้ำแล้วก็มันน้ำเสียลงตรงนี้
ปั่นน้ำเสียออก อ๋อ
เดินตรงนี้เดินฉี่
นี่เราจะไปไหนกันเนี่ย อุ้ยโทรศัพท์
ก็จะไปเดินเล่น
เดินเดินย่อยอ่ะ นี่ไงใบบัวสวยมาก ทำใบบัวไปไหว้พระได้
แต่อย่าเลยดีกว่านะปล่อยให้ปล่อยธรรมชาติไปอยู่ ปล่อยธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติดีกว่า
ธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติ มนุษย์อยู่ส่วนมนุษย์ คน เครื่องอะไรวะนั่นน่ะเครื่องอะไรอ่ะ
ไปดูกัน
ไปดูกัน
แต่ว่าเราไปไกลมากไม่ได้
ไปไกลไม่ได้ไม่ได้
นอกจากจะไปซื้อของ
กี่โมงแล้วเนี่ย เที่ยงเที่ยงสองนาที เครื่องจักรอะไรวะเนี่ย เครื่องจักรอะไรอ่ะ มันคืออะไร ปิดชั่วคราว อาจจะเป็นเครื่องอะไรบางอย่าง เราอย่าไปไกลเลยดีกว่าข้าวปุ้น
เรือขุดสะพานบ้านต้นไม้
สะพานบ้านต้นไม้เหรอ
เรือขุดอะสะพานบ้านต้นไม้
ที่ขุด เราอย่าไปไกล
ก็ กรมชลประทาน
กรมชลประทานนะครับที่ผมมา
จริงนะ
เรามุดได้ไหม ไม่กล้ามุดอะกลัว
ตรงนี้น่าจะไม่ได้ทำ
ไม่น่าจะได้ใช้แล้ว เก่ามาก โอ้โห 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 โอ้ย ลื่นลื่น
แต่ไม่อยากฉันไม่ว่าทุกคนมาตรงนี้ดีกว่าเป็นดินเทีย
ไปทางดินปกติ ทางมีให้มีทำไมไม่เดิน
ดีก็อยากอยากอยาก
อย่าเหยียบท่อ อย่าเหยียบท่อเดียว จะตกเหมือนได้ข่าวยายตก
เออเสียงครั้งนี้จะไปเร็วกว่า
เออ มันจะไปเร็วกว่า
แต่มึงขึ้นทีละคนไม่สับไม่ไม่ขึ้นไปทางนู้นไม่เร็วกว่าเหรอทางนี้เร็วกว่าเร็วบ้านป้ามึง
เฮ้ย เจอเพื่อนแล้ว เจอเพื่อนแล้ว
เฮ้ยอย่าพึ่ง
ไป
เราต้องอย่าพึ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เราต้องขึ้นไปทีละคน
เสียว เสียวตอนขึ้นกับลง
ไม่ต้องเสีย
เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวแบตหมด